นะ
พาพี่น้องไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สปปลาวเพิ่นได้มาศึกษาดูงานนะคะและพัฒนาการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนร้อยเอ็ดเมืองเกษตรอัจฉริยะ การท่องเที่ยวสร้างสรรค์วัฒนวัฒนธรรมสร้างมูลค่าสังคม พัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ อยู่ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นได้กล่าวต้อนรับคณะจากกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ในการที่มาศึกษาดูงานพัฒนาการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยมีผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เข้าร่วมค่ะ โดยทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เพิ่นมีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดระยะห้าปีร้อยเอ็ดเมืองเกษตรอัจฉริยะท่องเที่ยวสร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างมูลค่าสังคมพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้ความสำคัญในด้านหยังก็คือในด้านเกษตรกรรมค่ะ พัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ให้เป็น smart farmer อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนี่ร่วมโตกันในรูปแบบของกลุ่มการผลิต หรือว่าเป็นสถาบันเกษตรกร เพื่อสิเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้สามารถลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพดีได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สปปลาวนี่เพิ่นก็ได้มีการจัดมาศึกษาดูงาน ในการพัฒนาการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อพัฒนาคนให้มีคุณภาพสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงได้อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มีคุณภาพและก็พัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อไปนะคะ
ครับ